ช่องเสียงของนิทานขอเสนอเรื่องผู้เฝ้าแสงดาว นานมาแล้ว บนยอดเขาสูงที่เหมือนจะเอื้อมถึงท้องฟ้า มีกระท่อมไม้หลังเล็กตั้งอยู่ท่ามกลางความเงียบงันของธรรมชาติ และที่นั่นเองมียายแก่คนหนึ่งอาศัยอยู่เพียงลำพัง ยายไม่ใช่ผู้วิเศษ เธอไม่มีคาถา ไม่มีสมบัติวิเศษ ไม่มีคนเคียงข้าง แต่สิ่งที่เธอทำแตกต่างจากคนทั่วไป ทุกค่ำคืน เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า และความมืดคลี่ตัวลงช้าๆ ยายจะหยิบไม้กวาดเก่าๆ ออกมากวาดลานหน้าบ้าน เธอค่อยๆ กวาดอย่างเบามือ ช้าและสม่ำเสมอ เหมือนกำลังเตรียมเวทีให้กับสิ่งสำคัญบางอย่าง คืนนี้เจ้าจะมาหรือเปล่า เธอพึมพำเบาๆ ขณะเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว แววตาเธอสว่างไสวแม้ร่างกายจะแก่ชรา คืนใดที่อากาศปลอดโปร่ง ดวงดาวจะส่องแสงระยิบระยับ ราวกับรู้ว่ายายกำลังรอ และบางคืน คืนพิเศษเท่านั้น แสงดาวจะตกลงมา เบาและช้าเหมือนหยาดฝนเงิน ร่วงลงที่ลานหน้าบ้านอย่างนุ่มนวล ยายจะยื่นโหลแก้วออกไปรองอย่างทนุถนอม แสงดาวนั้นจะลอยวนเบาๆในโหล ราวกับรู้ว่าที่นี่คือที่ปลอดภัย เธอจะเก็บมันไว้อย่างดี เพราะทุกแสงดาวคือความฝันที่เธออยากส่งต่อ ให้เด็กข้างล่างได้เห็นฝันที่งดงาม เธอกระซิบกับลมยามค่ำก่อนจะวางโหลแสงดาวเรียงไว้หน้าบ้าน คืนไหนที่ท้องฟ้าในหมู่บ้านด้านล่างสว่างไสวเป็นพิเศษ ผู้คนจะรู้ทันทีว่า ยายผู้เฝ้าแสงดาวได้รอยยิ้มของเธอกลับคืนมาอีกครั้ง ไม่เคยมีใครเห็นยายเดินลงจากเขา ไม่เคยได้ยินเสียงเธอ แต่เด็กๆในหมู่บ้านฝันดีทุกคืน และในฝัน บางครั้งพวกเขาเห็นหญิงชรากำลังนั่งมองดาวอยู่เงียบๆ พร้อมแสงอบอุ่นที่ล้อมรอบตัวเธอไว้ เรื่องนี้สื่อถึงการให้ที่เงียบงัน ความศรัทธาในสิ่งเล็กน้อย และความงดงามของคนธรรมดาที่เฝ้ามองฟ้าเพื่อคนอื่น